สวัสดีครับผมแดงมิสเตอร์แดงครับ
มาม่าเผ็ด เกาหลี วันนี้เราจะมา รีวิวการทำมาม่าเผ็ดเกาหลีกิน เป็นครั้งแรกที่เราจะต้องกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู น้ำเดือดหรือยัง เดือดแล้วใช่ไหม พอน้ำเดือดเสร็จป้าเดี๋ยวเร่งไฟก่อน อ่า เสร็จปั๊บก็แกะซอง นี่ใส่ ใส่เลย ใส่ปั๊บเข้าไป เครื่องปรุง เดี๋ยวรอให้ให้เส้นเนี่ยมันนิ่มก่อน ในเนี้ยในถุงเนี่ยเขาบอกว่ามาม่าสูตรแห้งนะแสดงว่า เราก็จะต้องไม่ใส่น้ำ หมายว่าคือเราต้มให้เส้นมันนิ่มเสร็จใช่ไหม แล้วเราก็เอาขึ้นไปสะเด็ดน้ำก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาผัด มาคลุกกับ ไอ้ น้ำ เครื่องปรุง มาม่าเผ็ด เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่า มันจะเผ็ดสะใจแค่ไหน อดใจรอแป๊บหนึ่งอ่ะเดือดละเดือดละดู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  โอ้โหเดือดมาก น้ำร้อนปรับเป็นน้ำเย็น มันน่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวจิบดู ร้อนร้อนร้อนโอเคได้ที่แล้วเดี๋ยวปิดไฟก่อน ปิดไฟเสร็จแล้วเตรียม เอาออกจาก เราต้องยกออกมาก่อน ชวบ วางให้มันสะเด็ดน้ำก่อน อืม อ๋อ เสร็จแล้วเอาเอาน้ำนี้ลวกกุ้ง เอามาเทใส่นี่ โอ้ย รอเสร็จรอเดี๋ยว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  อ่ะ แป๊บนึง อ่ะทีนี้ พอเราลวกเสร็จแล้วอ่ะเราสะเด็ดให้มันทำเอาเส้นไปสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยแล้ว เราจะเทเครื่องปรุงลงไปก่อน อันนี้คืออะไรภาษาเกาหลีอ่านนี่
ใช่ชี้เช้าอีก
อ่าชิบะโตเด อะไรก็ไม่รู้
ภาษาอะไร อ่ะใส่ซอสไป โอ้โห ดูสีกันสิ
อืม
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ทำไมเราไม่เอาไปคลุกในจานเลย
แมวพูดในนี้จะได้ จะได้เห็นวิธีการทำ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นน้ำซอสมันอันนี้อะไรวะ
ใช่เหรอ
ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่า พริก
เกาหลีเกาหลี
พริกไอภาษาเกาหลีอ่านว่าพริก
ใช่เหรอ
ภาษาไทยล่ะ
เห็นคนรีวิวไม่ใช่อย่างนี้นะ
ภาษาไทยอ่านว่า
สาหร่าย
เอาสาหร่ายเฮ้ยเออนี่สาหร่ายกะ ไอ
อ่า
งา อ่ะมาทีนี้ สมมติให้เข้ากันเดี๋ยวมันจะเป็นก้อน
คลุกให้เข้ากัน
เราต้องทำรัว คลุกให้เข้ากันโอ้โหแม่เจ้าสีมัน แม่เจ้า
น่ากินไหม
น่ากินมาก สีมันน่ากินเอาจารย์มาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่ะคนให้เข้ากัน
น้ำ
เรียบร้อยครับโอ้โหสีมันออกมา ใช้ได้กลิ่นหอมมาก อืมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปกินกันเอาจานมาก่อนเดี๋ยวใส่จาน อือหืองานนี้ครับ เผ็ดถึงใจแน่นอนครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ปกติปกติก็กินเผ็ดอยู่แล้วนะชอบกินเผ็ดอยู่แล้วกินได้ พริกเนี่ยกัดทั้งเม็ดเลย สบายมาก ไปเดี๋ยวไปชิมกันที่โต๊ะไปเลย มาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ว่ามันจะเผ็ดแซ่บสะใจแค่ไหนเมื่อเมื่อกี้ตอนที่เราใส่เครื่องปรุงนะเราทำผิดสูตรนิดนึงคือไอ้ที่มันมีสาหร่ายกับ กับงาใช่ไหม จริงๆมันต้องใส่หลังจากที่เราคลุกซอสไปแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาโรยหน้ามันใช่ไหม ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนกันแหละ <laughs> ลองดูคำแรกอืม อืม อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม โอ้ อืม เผ็ด เผ็ดเลยแหละ
แต่
อืมกินได้
เป็นไงครับ
อ่า เผ็ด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 ใช่แล้วอืมอืมอืมอร่อยอร่อยรสชาติ โอ้มีของนี่เฮ้ยลืมลืมลืมกุ้งกุ้งกุ้งเปียวกุ้งมา
อ้าว
เปียวกุ้งมาก่อน
โชนครับเอากินอะไรอะ กินอะไรอะ
ชิ้นเนื้อเหมือนเดิม
ลูกชิ้นเนื้อจิ้มอะไรอะ
จิ้มซอสเกาหลี
ซอสเกาหลี เอ้ย น่ากิน เอ้ยเอากิน Very good นะ
เมื่อกี้นี่ลืม <laughs> ต้มกุ้งไว้ คือกะจะเอามานี่แหละ คู่กัน มันต้องมีกุ้งแต่จริงๆในนี่เขาไม่มีนะ ใช่ไหม คือเขาให้กินแบบนี้แต่ว่าเรา
ใช่ใช่
เราไม่โอเคมันต้องมีเครื่องเคียงด้วยต้องมีกุ้งมีอะไรด้วย มา ก็เผ็ดได้เผ็ดก็เผ็ดเผ็ดมาก อืม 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 ใช้ได้ ดูดิ ปากแดงเลย ใช้ได้เผ็ด รสชาติก็ดีนะ อีกคำหนึ่ง คำหนึ่ง อืม รสชาติดี แม่เจ้า คือถ้าไม่ <coughs> มันต้องมีผัก เพราะว่าถ้าไม่มีมันจะเผ็ดมาก เอานี่พวกนี้ลดเผ็ด อืม ไปด้วยกันได้ อืม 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 ไปได้ เดี๋ยวกุ้งด้วย พอดีว่ากุ้งเนี่ย <laughs> ดูควันเลย กุ้งเพิ่งยกมาจากหม้อร้อนๆ ถ้าเราจะกินของร้อนกับของเผ็ดนี่นะ รับรองครับระเบิดปากระเบิดแน่ มันจะจะลวกปากแล้วมันจะร้อนมันจะเผ็ดมากกว่าเดิมอีก อืม ปากมันจะชาเลยนะบอกตรง มาเดี๋ยวมาลองวันนี้แหละชาก็ชาวันนี้แหละ พรุ่งนี้ตื่นมา ปากไม่รับรสนี่แพ้โควิดนะ <laughs> กุ้งลวกปาก ลองดู อืม ได้ อืม ได้ เฮ้ย ทั้งเผ็ดทั้งร้อน หมดไหม
ทุกคนครับคิดว่าหมดไหมครับ
หมดหมดแน่นอน กินได้
อ้าวไหนอ่ะ
มาม่าเกาหลี ต้องตามด้วย
โซโซจู
เกาหลี
โชจู
ไม่ใช่เหล้านะคะ
เหล้าแหละถูกแล้ว
เหล้า เหล้า
อ่าใช้ได้ อะไรนะไอไอเซียนหลังบอกว่าอะไรนะ
อ่า
หัวปลาข้อ
ขอดมหน่อยนะ ขอดมหน่อยนะพ่อ แรงมาก
โอ้โห
เอาไหม เราเดี๋ยว กินหัวกุ้งก่อน
หัวกุ้งนะครับตอนนี้
อืมมันกุ้งใช้ได้เลย อืม ใช้ได้ ครั้งแรกใช่ไหมที่เรา รีวิวอาหารใช่ไหม เราไม่เคยทำนะเพราะว่า จริงช่องเรามันเป็นช่องวิชาการเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นพูดวิชาการคนก็จะไม่ค่อยดูไม่ค่อยฟังไม่ค่อยสนใจกัน วันนี้เราก็เลยเปลี่ยนแนวนิดนึง คือบรรยากาศกินข้าวที่บ้านช่วงล็อกดาวน์นะครับโควิด คนส่วนใหญ่ก็กักตัวที่บ้านเราก็ ตอนเย็นเราก็ทำอาหารกินอย่างนี้ทุกวันแหละ นะ กินปกติ ตลาดก็ มีมีมีปิดบ้างเปิดบ้างนะ ตลาดที่นี่ก็ ก็จะบางที่เขาก็ปิด บางที่ก็เปิด บางวันเราไปก็ไม่มีคนขายก็ไปซื้อของ ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ต หมดแน่นอน อืม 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 ตะเกียบมันลื่นตะเกียบแบบนี้มันลื่น เอาส้อมดีกว่า อืม อืม
อือหืออร่อยมากอะครับ
อืม หมดครับอืม
อร่อยฮะ
เดี๋ยวนิดนึง
ขอหน่อยดี
ความเผ็ดนี้ก็มีหน่วยวัดไหม
สกอร์วิว
เหรอ
อ่า
แล้วยี่ห้อไอ้มาม่าที่เรากินเนี่ยมันมีกี่สกอร์วิล
ไม่รู้สิ ระดับ พริกขี้หนูมั้ง
เอ็กปอไปหยิบมาดูดิ
หยิบเลย
มาม่ามันคงไม่มีบอกมั้งไม่มีบอกหรอก
ไม่มีบอก
แต่ว่าเผ็ดอะเผ็ดเลยแหละ นี่ขนาดว่าผมเป็นคนที่ กินเผ็ดได้นะ กินเผ็ดได้เลยแหละ
เฮ้ย เออ
อืม
ควรจังเลยเฮ้ยจะกินอะไรเนี่ย จ้าอุ้ย สำหรับใครที่อยากรู้สกอร์วิวของมาม่าเกาหลีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้ตรงนี้แปะไว้เยอะเลยด้วย
กระดาษอยู่ไหนอ่ะมาให้หน่อยดิ
อ้าว เดี๋ยวสิ
เรียบร้อยครับหมดเลยเห็นไหม โอ้จะบอกว่าเผ็ดมากนะบอกตรงคือถ้าเป็นน้องๆหนูๆนะ เอ่อที่แบบไม่เคยกินเนี่ย ก็
กินนมรองท้องก่อน
นิดนึงนะอย่าอย่าอย่ากินเยอะเพราะว่ามันเผ็ดร้อนอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกนะมันเผ็ดแบบว่า ยังไงอ่ะ มันเผ็ดลึกๆอ่ะบอกไม่ถูกนะ <laughs> ส่วนใหญ่มันก็ถ้าเป็นพริกเรากินพริกเนี่ยมันจะแบบกินเสร็จปั๊บมันจะรู้เลยว่ามันอ่ามันเผ็ดมันแสบมันร้อนใช่ไหมแต่อันนี้มันจะแบบ เอ่อ ยังไงอ่ะแบบบอกไม่ถูกนะคือเผ็ดมาม่าแบบเนี้ย เนี่ย โอเคครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด ถูกใจกดแชร์ให้ผมนะครับกด subscribe ติดตามนิดนึงนะครับ
ไลค์ไลค์
อ่า ส่วนมากแล้วเราเป็นช่องที่เป็นวิชาการเพราะฉะนั้น <laughs> มี วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงมากินมาม่ากันเพราะว่า กับข้าวช่วงเนี้ย <coughs> ช่วงล็อกดาวน์เนี่ย <coughs> มันหากินยากมาก เราไม่สามารถกินแบบที่เราอยากอยากจะกินได้ก็พยายามหาซื้อในตลาดที่บ้านนะนะที่มันมีอยู่ อันนี้ก็ซื้อจากที่โฆษณาให้เขาเลยนะ ร้าน ซี เจ อ่ะ ซี เจ Supermarket นะครับ ห่อหนึ่งนี่ว่าห่อละสี่สิบแปดบาท ตัวมาม่านะ แล้วก็กุ้งก็ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ กิโลหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทนะ นี่ก็ซื้อมาครึ่งกิโล ก็กินได้อีกสองสามวันนั่นแหละ <coughs> ผักบรอกโคลีก็ซื้อในตลาดนัดนั่นแหละ ตลาดนัดเขาก็เปิดเฉพาะที่เป็นอาหารนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ผมแดงมิสเตอร์แดง สวัสดีครับผม